สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องอัญชันจะมาทำอะไรเอ่ย
แพนเค้ก
แพนเค้กเหรอแพนเค้กมันคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้
แพนเค้กมันคือนี่ไงวันนี้เนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีเจ้ากล่องที่ชื่อว่าแพนเค้กยี่ห้ออะไรลูก
อิมพีเรียล
ซึ่งอยู่ในตู้ที่บ้านมานานมากแล้วยังไม่ได้ลองทำสักทีแล้วก็ด้วยความที่น้องอัญชันนั้นอยากทำกิจกรรมนะครับก็เลย ลองหาเครื่องเจ้านี้มาเป็นเครื่องทำแพนเค้กที่สั่งมาจาก Shopee ในราคาไม่ถึงสามร้อยบาทให้มาเป็นของเล่นลูกในการที่จะลองทำแพนเค้กดูปกติเนี่ยเราก็ใช้ไปทอดในกระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ไอ้เครื่องจิ๋วๆวันนี้ดูซิว่านี่มันมีลายด้วย ดูซิว่ามันจะสามารถทำออกมาให้เป็นแพนเค้กที่อร่อยและเด็กๆชอบกินได้ยังไง โดยที่วันนี้เราใช้แป้งสำเร็จอิมพีเรียลอันนี้ซึ่งง่ายมากนะฮะ
มีถุงเดียวค่ะ
และนมนั้นออกไปซื้อไม่ได้เพราะว่าฝนตกนี่ครับนมโรงเรียนนั่นเองได้รับมาจากโรงเรียนที่แจกเด็กๆแล้วไข่ไก่สองฟองแค่นั้นเองเราต้องทำยังไงก่อนลูกเราต้องเริ่มผสมแป้งก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องเทออกก่อน
อ่ะ หืม
แน่นค่ะ แน่นค่ะ
อืม แน่นอย่างนั้น ให้ดูหน่อยสิให้เป็นไง
กลัวมันร่วงอ่ะ
นี่ ไข่เข้าไปสองฟองตอกอีกไหมลูก
ไม่เอา
ไม่เอาเหรออ่ะโอเคงั้นถือไว้ นี่
ใส่นมเหรอเทนมให้หมดเลยเหรอ
เทนมเข้าไป ใช่
ไม่มี
ลูกร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้พ่อจะคนร้องเลยหนึ่งสองสาม
เธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคาใจ เธอไม่รักเพราะมีเขา หรือว่าฉันไม่ใช่เรื่องเดียวที่อยากรู้จบ
อ้าวแค่นี้
เนียนจิ๊บเลย
นี่ค่ะก็จะเป็นแป้งก็จะเนื้อก็จะเข้าเดียวกันก็ดีเอาละตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำที่เครื่องตรงนี้นะฮะแต่เครื่องตรงนี้ร้อนนะเด็กๆต้องระวังนิดนึงอ่ะเอามาโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนเราจะเอา อันนี้ตักใส่นี้เดี๋ยวเราจะเทนี้ลง เราใส่นี้ก่อนนิดนึงเราจะทดสอบไงเราจะได้รู้ตอนนี้เครื่องนี้จะร้อนมาก
ร้อนจักจัก เลย
ร้อนเจี๊ยบเลยนะฮะ
Okay. Yeah.
ผมจะเทที่รูปแมวนะครับหนึ่งรูปเราจะทดสอบว่ามันจะเป็นอย่างไร
เอาทำไมไม่ออกเดี๋ยวดูก่อนนะ ปิดเลย
ปิดดูก่อน
แต่ไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหน
ถ้ามันจะนานถึงพรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่เสร็จก็ถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
หลังจากที่เราทดลองไปแล้วทั้งหมดจำนวน
หนึ่ง
นี่คือผลงานที่เราทำทดสอบครั้งแรกหลังจากที่เราทำครั้งแรกพร้อมกันมันคือแมวผิวเข้ม
แม่
<laughs> แมวเกรียม โอ้แต่ถือว่าถือว่าร้อนเร็วมากนะลูกปกติเนี่ยถ้าเราไปทำในกระทะเนี่ยมันจะต้องแบบค่อยๆใช้ไฟอ่อนหรี่ไปเรื่อยๆพ่อชิมก่อนนะโอเคไหม กัดหน้าแมวก่อน
Okay.
อืม จืด เดี๋ยวทีนี้เราจะลองเทให้หมดทั้งเครื่องเลย ถือว่าเป็นเป็นแป้งเค้กที่ค่อนข้างจะสุกเร็วไอ้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่แบบก็ไม่ได้แบบว่าแพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคอยหมั่นเปิดดูนะฮะว่ามันพองแค่ไหนแต่ว่าสามารถทำความร้อนให้รับประทานได้จริงๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแต่เมื่อกี้บอกว่าจืดค่ะ
ใช่ เอาละตอนนี้นะครับผมว่าได้เวลาแล้วเราจะลองเปิดดูลูกนะ
ใช่ค่ะ
ปื๊ดโอเคด้านหลังก็พองขึ้นมาแล้วนะฮะนี่ขยับเข้าไปหน่อยโอ้ยร้อนโอ้นะฮะแล้วเราพองขึ้นมาแล้วว้าวว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แต๋วแตกเลยฉันนะฮะนี่นะฮะก็พองขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้คือด้านบนนะมันอาจจะยังไม่ค่อยเกรียมมากแต่พ่อคิดว่าด้านล่างเนี่ยมันน่าจะแบบเริ่มเป็นสีเข้มแล้วแหละโอเคต่อไปนี้เราจะเริ่มแคะแล้วนะนี่ โอ้โหงดงามโอ้ยอย่าไปอย่าหนีอย่าหนี มาสิ อ่าโอเค
รูปอะไรอ่ะ
อันนี้ อ๋อเหมือนกันเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึง
น่ากินค่ะ
อุ้ยร้อน <laughs> โดน
เราทำเสร็จแล้วค่ะ
ออกมาหมดแล้วนะตอนนี้สีเนี่ยเขารอบแรกที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้มแต่รอบนี้เป็นไง
ไม่เข้มค่ะ
นี่นะครับนี่นะครับพยายามดีๆเดี๋ยวมันจะตกนะครับนี่คุณผู้ชมนี่ลูกดู
เหมือน
นี่ดูสิ
เหมือนวาฟเฟิลค่ะ
นี่ลองดูสิมันก็จะเป็นอะไรนะมันมีลายมาให้เราอยู่แล้วใช่ไหมก็จะได้เป็นลายต่างๆนี่นะฮะลูกอยากลองชิมไหม
ใช่ค่ะ
นะแต่ตอนนี้มันร้อนไงก็เดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูแต่ผมว่ารสชาติมันก็น่าจะได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นแป้งสำเร็จรูปแล้วเราก็ทำตามส่วนผสมที่ข้างกล่องเขาบอกได้เลย
ใช่
Okay.
ค่ะ
ไปซื้อได้ที่ไหนดีลูกในพวกนี้
โลตัสเหรอ
โลตัสก็มีห้างสรรพสินค้าหรือว่าเซเว่นก็อาจจะมีนะฮะบางที่แล้วก็เครื่องนี้เขาสั่งมาจากที่
Shopee
Shopee Lazada Lazada ไม่ไม่รู้อะลองดูเอาไว้ให้เด็กๆได้มีกิจกรรมเวลาที่อยู่บ้านในช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์ด้วยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะลองไปกินเจ้าอะไรลูก แพนเค้ก
เจ้าแพนเค้ก
ส่วนแป้งที่เหลือนี่เราเอาแช่ตู้เย็นได้นะ แป้งก็จะยิ่งเข้าเนื้ออีกวันหนึ่งแล้วเอามาทำใหม่ได้เพราะเครื่องนี้ทำความร้อนเร็วนะครับอ่ะโอเคงั้นลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมอะไรลูก
กดติดตาม
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง
อัญชันอองตอง
อัญชันอองตอง Channel ด้วยนะครับโอเคไปแล้วนะ บ๊ายบาย